เกิดเหตุนะครับ เด็กน้อยข้อติดใส่มันด้วยจริงเลยบ่เอาให้ตาเอาออกมันด้วยน่ะกูไม่ได้ตัดเล็กคนตีนั่น
ติง เอาเรื่อยมา
หนูหนูหนูลองลองออกท่าท่าตรงที่ก้มสิ
ออกได้ปะ
คอยดูลูก
ข้อติด
ว่าก็ไม่รู้ว่ามันขัน
ไปหันไปนั้นหันไปค่อยหัน
ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆละ
ออกได้ปะ เอา
ก็ตาโอ้ย
ข้อติดเหล็ก
ครับ
จะไม่ได้ตัดเหล็กกูดิ เข้าแบบไหนวะนี่ออกก็ได้
ค่อย
เหล็กแสลงมันมีติมันงัดตัวนั้นมันขึ้นเลย
ขยับค่อยๆขยับไปถอยหลังมา
ค่อยลูก
นี่นะครับ
พอกันยังมันเล่นเบิร์ตอนแรกก็เล่นอยู่กับโทรศัพท์พอก็เล่นสิมาเอาโทรศัพท์บังเวลาก็เลยว่าออกมาไหมล่ะว่าสันดอกพอก็บ่รู้ละยาย
เล็กน้อย ตอนนี้ออกยังไม่ได้ หัวติดรถซาเล้ง
เราก็นึกว่ามัน
เอาคุณตาเอาเหล็กมางัดเบิ้ง
เดี๋ยวจะดูไอ้มันดีเรื่องอะไรมองขึ้น
นี่นะครับ ใส่เหล็กงัดเบิ้ง
เฮ้ยมันจะไปดีตัวนี้
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นสิดีดใส่เด้อนั่น
ไอ้ทั้งนี้เพิ่ง
เอา
ตาต้องมาทาง
เว้ย
แม่นแม่นต้องไปทางคุณต้องไปทาง
นี้
นี่ไหม
คุณเออ
เอางัดเขานี้
งัดถึงมันถือเหล็กตัวนี้
เออแม่นงัดมันถึงเหล็ก
อะไรอย่างเงี้ย
เอาทั้งทั้งสันสันเพียงทั้ง
เออ
ไม่ไม่
สันไหม
ตัวนั้น
มันไม่ตรงไม่มันตรงกับถังกระสี
บ่แม่น
เอานี่ละนี่มันมันสิงัดตัวนี้อ๋อ
มันตรงไป เอาให้มันตรงเหล็กเหล็กตรงนี้
เออ
เออ
ไหม
มันตรงกับตัวนั้น
กดเยอะ
ขึ้นบ่ขึ้นบ่โอ้แข็ง
มุดออกแล้วละอืมเอามาตัดรอดตา
แข็ง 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 แข็ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามาตัดตัวนี้ ออกยังดีดีดคืน
เออ
เออค่อยๆลูกมุดไปจังไดเนาะลูกเอ้ยเฮ้
ออกได้ปะ นี่ละทางนี้ละ
เอาลองลองนี่ละลองลองค่อยๆเออค่อยๆลูกยายก็งงน้ำ
เออ เอาเอาหัวมาทางพี่เบียง หันหันอีกทางหนึ่งไหมครับ เออ หันมาทางนี้ หันอีหนาหันหน้าไปทางคุณ
ดู
เออแม่นหันหน้าไปทางคุณ เออ นี่ละทางนี้ละออกได้อยู่นี่ นี่ละออกได้แล้วนี่
ค่อย
เออมาสุด
ค่อยๆนะค่อยๆนะคะ
ๆเอาขาขา
เออ
เอา
นี่ละนี่ละทางนี้ละน่าสิออกได้อยู่ นั่นน่ะติดอยู่หูนิดนึง
เอาเอาเอาไอเอามือ
เอาย้ำมาสุดๆย้ำมาสุดทั้งพี่
เอามือกดหูเอาออกแล้วหูออกหน่อยอีกแล้ว
เออ ออกแล้วออกแล้ว
เอาออกเข้าขอบขอบอีกแม่นึง
เอาอย่าไปกอลูก
หนูปล่อยปล่อยตาปล่อยปล่อยยาย
เอาเลย
ออกได้บ่มันดึงแห้ง
บัดเขาเขา
เจ็บ
ก็บ่ได้เด้เจ็บเด้
จังใด
เอาเอาเอาหูออกแล้ว
บ่ได้ลูกบ่ได้ตาห้อง
เจ็บ
นะครับ
เอื้อนตานั่นละ
ยังติดอยู่นะครับออกยังบ่ได้ตาบอกเอาออกก่อน
มาทำไม
เอาหัวออกมาก่อนค่อยตัดเสร็จแล้วก็เอาหัวเข้าไปใหม่
เออขยับขยับ
บ่ได้เว้ย
อืม
ไปไปไปตา
ขยับขาออกแล้วออก
ได้บ่ได้บ่
โอ้
เออ
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้
ว้ายเจ็บ
โอ้ออกแล้วออกแล้วอีหลาออกแล้ว
เอาเอาค้างลงเอาค้าง
เจ็บ
ยังยังยังเจ็บบ่
ลง
โอ้ยตาตามาเฮ็ดรถลูกคอยเก็บ
เจ็บแล้วเนาะ
เออให้อยู่ท่านี้แหละให้อยู่ท่านี้แหละ
เชื่อมใช่ไหมก็ได้ตู้เย็น
เอาเอาสุดท้ายนะครับต้องต้องได้ตัดด้วยนี่
แม่น อีหล่าเอามือออก
ต้องได้ตัดเหล็กซะเล้งตัดเลยครับ
เอาหมอง
เอาไปตัดเลย
มันติดมันเข้าไปห้อง
อันนี้กำลังตัดอยู่นะครับเอาเหล็กขาดแล้ว
นี่แหละทางนั้น
อ้าว ออกได้แท้วะนี่
รวย
โอ้ ออกแล้ววะนี่ ออกแล้ว ออกแล้วเออ
เออลูกเอ้ยมาเด้อขวดเอ้ยก็บ่บอกยายบ่ว่าหยัง
เออ ออกแล้วครับต้องได้ตัดเหล็ก เออ
ยายก็บ่ได้ว่าอีหลาดอก
อย่าเอาเข้าไปอีกเด้อวันนี้เด้อ.